นี่เลยนะฮะแฟนมีตสุดอบอุ่นในวันเกิดอายุครบ 27 ปีสำหรับ <coughs> ขอไปครับสำหรับนักแสดงหนุ่มนะฮะออกัส วชิรวิชญ์นะฮะที่รวมตัวกับแฟนคลับนะฉลองวันเกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมางานนี้มีโอกาสได้เจอหนุ่มออกัสก็เผยว่าประทับใจแฟนๆทุกๆคนนะครับบางคนเนี่ยเราก็จำเขาได้เห็นมานานเขาก็ยังอยู่ก็ดีใจครับรับว่าเป็นคนอวดซิกแพคบ่อยนิดนึงนะตั้งใจลง IG เก็บไว้เพราะเราออกกำลังกายก็อยากเห็นตัวเองพอเห็นผลลัพธ์แล้วก็มีความสุขนะครับ
ถ่ายเองอะไรเองหมดเลย
คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราออกกำลังกายเราก็อยากเห็นตัวเองอะไรเงี้ยใช่แล้วมันเป็นบังเอิญที่แบบ เราถอดเสื้อออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะมันร้อนอะไรเงี้ยแล้วมันได้ภาพที่ดีแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเออมันดีนะอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากลงไอจีเป็นแบบเก็บไว้ประมาณนั้น
เพราะหลายคนมองว่ามุมกล้องที่เราถ่ายก็คือถ่ายแต่ละมุมก็คือถ่ายจากพื้นบ้าง คือเหมือนแบบ
ใช่ก็ตั้งทิ้งไว้อะ
ทำ คือทำเองหมดเลยอ่ะ
<laughs> ตั้งทิ้งไว้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบเอ้ยวันนี้จะได้ภาพดีๆแล้วลงหรืออะไรอย่างงี้ไม่ได้ตั้งใจเลยแค่จะเก็บไว้ก็แฮปปี้ดีเพราะว่าพอผลลัพธ์มันทำให้เรามีความสุขอะ แต่ตอนทำอาจจะต้องฝืนหน่อยฝืนใจหน่อยใช่ครับแต่ผลลัพธ์มันมีความสุขครับก็เป็นวันเกิดที่เรียบง่ายครับใช่ก็จัดเกือบทุกปีอยู่แล้วแต่ช่วงโควิดก็ไม่ได้จัดปีนี้ก็จัดซะหน่อย ได้เจอแฟนๆได้ร้องเพลงร้องคาราโอเกะกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยครับเป็น feel แบบ เหมือนเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะอยู่ในวงการมา10 ปีแล้วนานแล้วแล้วก็มีคนเก่าๆแล้วก็มีหน้าใหม่ด้วยใช่ก็อยากให้ทุกคนเหมือนครอบครัวครับประทับใจทุกคนนะครับน่ารักมากทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยบางคนก็เก่ามากแบบ ตั้งเจอกันตั้งแต่ครั้งแรกอะไรเงี้ยตั้งแต่ Love Sick เลย
อัน นี้เขาอยู่มาตั้งแต่Love Sick ป่ะ
ใช่เขาก็ตามมาแล้วเขาก็มาแบบเหมือนมาหาก็คิดถึงน้องอะไรเงี้ยใช่ครับก็ เป็นอะไรที่อบอุ่นเป็นกันเองพี่เขาน่ารักกับเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกครั้งที่เขามาหา
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ